รากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา รากฐานของชาติคือชาวประชา รากหญ้ามั่งคั่ง ประเทศชาติมั่นคง พี่น้องเกษตรกรไทยจงเจริญ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องผู้รักการเกษตรวันนี้ครับผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลของการใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานที่นี่ครับบ้านสตอใหญ่ตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีมาพร้อมกับท่านหญิงเกษตรรองธิตาลีหอมจันทร์สวัสดีครับท่านหญิงเกษตรครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหและเกษตรกรทั้งสองท่านนะครับ
ครับ นี่ครับ
นี่ก็ที่ปรึกษาเกษตรและนั่นคือเกษตรกรผู้มาวันนี้ท่านนี้ครับเป็นใครนั้นช่วยแนะนำให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รู้จักด้วยครับ
ผมมีนามชื่อเล่นว่าตุ้ง ชื่อจริงชื่อลุงนิรันดร์สิงห์ขอน ที่นี่ตำบลตกพรมอำเภอขลุงจันทบุรีบ้านสตอใหญ่ครับ
ถามว่ามาวันนี้รู้ว่าพี่ตุ้งเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่รักการเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนและที่สำคัญท่านใช้มาถึงเป็นระยะเวลาห้าปีแล้วใช้มาต่อเนื่องด้วยวันนี้เป็นอย่างไรผมจะถามคำถามแรกกับท่านครับ
อืม
ครับ
พี่ตุ้งครับที่นี่พี่ตุ้งมีการปลูกทุเรียนเนี่ยกี่ไร่ครับ
ประมาณสิบกว่าไร่ครับสิบสี่ไร่ได้
สิบสี่ไร่
ครับ
กี่กี่กี่ต้นครับเนี่ย
ประมาณสามร้อยกว่าต้น
สามร้อยกว่าต้นมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีหลักๆเลยก็คือหมอนทองรองลงมาก็จะเป็นกันยาว
อืม
กันยาวแล้วก็พวงมณีนกหยิบ
นกหยิบนี่ก็ลูกมันต่างยังไงครับกับทุเรียนอย่างอื่น
มันจะคล้ายๆหมอนทรงคล้ายๆหมอนแต่หนามจะละเอียดกว่า แล้วอายุการเก็บเกี่ยวมันจะมันจะไวกว่าหมอน
หยิบใช่
ทุเรียนนี่อายุเท่าไหร่ครับที่ปลูกเนี่ย
ตั้งแต่สามสิบกว่าปีลงมาจนถึงอายุสองปีหนึ่งปี
อืม อืม
ตอนก่อนจะรู้จักนะนะก่อนจะรู้จักคู่หูเนี่ยตอนนั้นเป็นไงบ้าง
อืม
การเพราะมันสามสิบปีก็มีอ่ะ
อืม
มันหลากหลายมากเลย
ใช่มันหลากหลายหลากหลายรุ่น แต่ก่อนต้นทุนมันก็มันก็เยอะอะทั้งยาลา
ต้นไหม? อืม
ยาขแมง
อืม
แต่พอมาหลังๆนี่แต่มารู้จักคู่หูก็ลดต้นทุนเรื่องยาลาไปได้ปี
มาห้าปีที่แล้ว
อ๋อ
นี้ปีนี้ไม่ได้ฉีดยาลาเลยอืม
เออใครให้รู้จักใคร
ป้าน้องครับป้าน้องคนนี้
ตอนที่มาเห็นสวนเขาเมื่อห้าปีที่แล้วน่ะ
อืมอืม
มันเป็นอย่างไรถึง
อืม
โอ้โทรมมากเลย
เจ๊น้องถึง
<laughs>
ใช่โทรม
มันจริงเหรอครับพี่ตุ้ง
โทรม
โทรมครับมันก็โทรมกว่านี้เยอะ
อา อา
โทรมจริงๆเหมือนจะตายอ่ะแล้วใบเหลืองๆมากเลยมัน
โทรม
อา
เป็นราเหลืองราดำเยอะแล้วก็ต้นเป็นยอดไม้ฝาดเยอะ
อืม
อา
แล้วก็ไม่งามอย่างนี้
แต่ก่อนแต่ก่อนใช้ยาลาใช้ยาลาทุกปีเลย
อา
อืม
ครับตอนนี้พยายามค่อยๆปรับตัวปรับตัวลดต้นทุน
แล้วตอนนั้นน่ะเมื่อก่อนห้าปีนั้นน่ะเราได้ผลผลิตสามร้อยต้นสิบไร่เนี่ยมันเท่าไหร่ครับ
แต่ก่อนได้ไม่ถึงล้านหรอกประมาณแปดแสนกว่าบาทตอนนี้มันก็ทยอยมีขึ้นเรื่อยๆและตอนนี้ก็ปีตกประมาณสามล้านกว่าบาทเมื่อสองปีที่แล้วเพิ่งได้ล้านกว่า
อืม
สองปีที่แล้วได้ล้านกว่า
ได้ล้านกว่า
บอกปีที่แล้วได้สามล้านกว่า
ก็หมายความว่าปีหกสองได้ล้านกว่าปีหกสามที่ผ่านมานี่
ใช่ อา
ได้
สามล้าน
สามล้าน
ขึ้นมาเป็นอีกเท่าตัวเลยนะ โอ้โฮ แล้วตอนแรกเชื่อเขาไหม
อ๋อเหรอ
ใช่
อะ?
ตอนแรกไม่ค่อยเชื่อพอเราพอได้ลองใช้ต่อเนื่องต่อเนื่องเอ้ยมันก็ดีอ่ะ
อืม
ดีตอบโจทย์ลดต้นทุนได้มันฟื้นฟูสภาพได้เร็วขึ้นฉีดใบแล้วฉีดต้นฉีดลงดินด้วยให้มันกินมันจะช่วยช่วยในเรื่องการแตกใบอ่อนได้เร็วขึ้นแล้วก็ฉีดเร่งใบอ่อนก็ทำให้ใบแก่เร็วขึ้น
จากวันฉีดวันแรกอะเราเลยเห็นผลกี่วัน
อาทิตย์นึงอาทิตย์นึงถึงสิบวันแต่ก็ต้องใส่เข้มข้นหน่อยครับแล้ว
อืม
ตอนนั้นผสมยังไงบอกคำว่าเข้มข้น
ค่ะ
เข้มข้นก็จากหนึ่งเท่าจากหนึ่งสวนก็เป็นสองสวนอะไรเงี้ย
อืม
จากซองหนึ่ง
ก็เป็นสองซอง
เป็นสองซองน้ำ
ฉีด
ต่อน้ำ
กี่ลิตร
น้ำพันลิตร
อ่า น้ำพันลิตร ปกติจะใช้ชุดหนึ่ง แต่นี่ใช้สองชุดเลย
ฉีดฉีดใบฉีดต้นแล้วก็ฉีดลงดินลงดินให้ให้ให้รากมันกิน
ฉีดใบฉีดอ้อ
ตอนนั้นตอนนั้นเห็นบอกว่าโทรมนั่นและโรคโรคล่ะครับมันโรคอะไรบ้าง
หลักๆเลยมันก็เป็นโรคราสีชมพูอ่ะแต่ตัวนี้มันก็ตอบโจทย์ได้อ่ะ
แล้วตอนนั้นเราใช้สารเคมีในการฆ่าเชื้อราสีชมพูนี่ยังไง
แต่ก่อนฉีดบ่อยมากอย่างเมื่อเมื่อปีที่แล้วนี่เยอะ
อืม
ไอ้ถัง เป็นสิบสิบถังเลยต่อปี
เหรอครับ
พอมาปีนี้ไม่ใช่เลย
ไม่ใช้นี่เพราะ
ก็มั่นใจ
ครับ
แล้วอยากจะลองดูว่าลดต้นทุนได้จริงหรือเปล่า
ตอนที่สองปีแรกนะมันก็หมายก็เป็นการฟื้นตัวถูกไหมครับเรา
อืม
ใช่
ยังติดแบบเดิมไหมเช่นใช้พวกปุ๋ยแบบเดิม
ก็ยังมีมีบ้าง
ใช้เคมีแบบเดิม
อืม
มันก็มีบ้าง
ตอนที่ได้แปดแสนอะ ที่ไม่ถึงล้านอะต้นทุนเท่าไหร่
อ่ะ ไม่ถึงล้านอ่ะ
แสนขึ้นอ่ะ
หลังจากใช้คู่หูเนี่ย
ประมาณก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทเหมือนกันเพราะว่าเพราะปริมาณเพิ่มขึ้นใช่ไหม
ใช่ หมายถึงลด อ๋อผลผลิตได้มากขึ้นใช่ไหม
ใช่
ได้มากขึ้น
ตอนมาสามล้านล่ะครับเมื่อปีที่แล้ว
ก็ประมาณแสนกว่าบาทถึงสองแสน
อืม ก็เหมือนกัน
อ้าว กำไรเรามากขึ้น
ส่วนส่วนราคาก็ดีแบบนี้มาตลอดแล้วเนาะ ดีมาช่วงสามปีที่ผ่านมาราคาก็ดีแบบนี้เนาะทุเรียนอ่า
ใช่ดี ดีขึ้นดีขึ้นครับ
ดี
เขามาซื้อเรากิโลเท่าไหร่อ่ะหมอนทองเขาซื้อเรากิโลเท่าไหร่ตอนนั้นไม่
อืม
อย่างอย่างอย่างหน้าแผงก็อยู่ประมาณร้อยสิบเขาก็มาซื้อเราร้อยห้าบาท
ถูกไม่เป็นไร
อืมใช่ค่ะ
เขามีชมเราไหม
เขาว่าผิวมันสวยดีลูกใหญ่ใช้ได้
อ๋อ ผิวสวยลูกใหญ่
น้ำหนักต่อลูกเป็นไงครับ
ก็สามโลขึ้น
มันจะเท่ากันกับทุกลูกไหมครับสามโล
ก็มันก็อาจจะมีต่ำกว่าบางแต่ก็ส่วนน้อยใช่ครับส่วนน้อยมันจะติดปัญหาเรื่องใบองใบอ่อนอะไรเงี้ยแต่ก็ได้ตัวนี้ช่วยฉีดเร่งใบอ่อนแก่ไว้
อืม อ๋ออ๋อ อ๋อ ตอนช่วงใบอ่อนใช้ไงอะคะ ใช้ไง
ก็ใช้ปกติครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งชุดต่อน้ำพันลิตรแต่ถ้าเร่งด่วนก็สองชุดเลย
กี่วันฉีดพ่นทีนึง
เจ็ดวันสองหน
อ๋อ
ยิงในช่วงใบอ่อนน่ะฉีดไปเถอะ แก่ไวทำให้ใบอ่อนกลางไวขึ้นพ้นวิกฤตได้อยากใช้เปิดใจลองใช้ดูครับครั้งแรกอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลถ้าใช้ต่อเนื่องกันประจำแล้วจะรู้ อย่างทุเรียนใบเป็นไม้กวาดเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ดีฉีดทั้งใบแล้วก็ฉีดลงลงโคนลงดินน่ะ มันจะทำให้ใบใบฟื้นตัวได้เร็วต้นฟื้นตัวได้เร็วลองเปิดใจดูครับ
ที่สำคัญคือต้องต่อเนื่อง
ครับ
พี่ตุ้งใช้ต่อเนื่องมาถึงเป็นระยะเวลาห้าปี
ใช่ครับเพราะว่ามันใช้แค่ชุดเดียวก็มีบวกโรคแมลงอะไรไปในตัวด้วย
นะ อย่างฮอร์โมนจับใบ
เออ
ไม่จำเป็นต้องใช้ครับมันก็อาจจะมีเสริมบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นบางช่วง
เอ่อ อ๋อ
และปุ๋ยทางดิน
แต่ตัวนี้แต่ตัวนี้จะขาดไม่ได้ใช่ตัวนี้จะเป็นตัวหลัก
อ๋อ
ทางดินแหละครับ
ทางดินก็ปุ๋ยธรรมดาทั่วไป ตามสูตรแล้วแต่ทุกช่วงเวลาแต่ถ้าฉีดทั้งใบทั้งทั้งลูกตัวนี้ตลอด
อืม อา
รู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำสารด้วยนะเนี่ย
อืม
ไม่ได้ทำสารมาสามปีอ่ะ
อา
เอาเหรอ
ไม่ได้
อ่า
ๆอ๋อธรรมชาติ
ทำสารเลยค่ะอาจารย์
ธรรมชาติ
แต่นี้ในการเปิดตาดอก
เปิดตาดอกก็อาจจะมีบวก
ค่ะ
ยาเปิดตาดอก
ค่ะ
ด้วยโดยผสมอันนี้เข้าไปบางทีบางทีก็ลองลองแบ่งโซนบางบางงวดก็ไม่ได้ใช้ยาเปิดตาดอกใช้อันนี้เลย
ใช่
แล้วออกไหมอะ
เขาเคยเออนั่นแหละพอใส่ตาดอกกับไม่ใส่มันยังไงครับ
แล้วพอมันออกไหม? อา
ออกเหมือนกัน
อ๋อ
ของอะไรเราไม่ลองเราจะรู้เหรอ
ต้องทดลองจนมั่นใจถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
อีกอีกแปลงก็ไม่ได้ใช้เลยอีกแปลงก็ไม่ได้ฉีดสารเผลอๆจะลูกใหญ่กว่านี้อีกเนี่ยแปลงที่ป้าน้องเคยเข้าไป
ป้าน้องไปดูแปลงนั้นเป็นไงบ้าง
สวย สวย
สวยคือไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย
ไม่ใช้เขาใช้ตัวนี้อ่ะ
อย่างเดียว
ค่ะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
เลยครับ
แล้วพ่นบ่อยๆก็ไม่เปลืองยาฆ่าแมลงยาลา
ลองลองลองแยกดูไงลองแยกดูอืม
ทดลองด้วยการแยกสวนเลย
ใช่
ตรงนู้นกี่ไร่ครับ
แปดสิบอะไร
ได้ยินมา
ว่า
ป้ายแดง
เอ้า
<laughs> ออกรถใหม่
ออกรถใหม่
<chuckles> นั่น
ครับ
หมายความว่าปีนี้เราออกรถใหม่
ครับ
เรียกว่าเงินสดเลย
ไม่ฮะดาว
ดาวมาแต่
ไม่ดาวผ่อนล่วงหน้าเลย
ผ่อนล่วงหน้าเลย
ครับเพราะเราเคดีครับ
โดย
ที่เห็นเนี่ย เราก็เดินดูเมื่อกี้เราเดินดูเราเห็นว่าเออก็ดกอยู่นะคะแต่นี้
อ่า ครับ
ครับ
คาดว่าปีนี้ประมาณเท่าไหร่
เกือบเกือบห้าล้านถึงห้าล้านเนี่ย
หลักหลักห้า
อืม
สองสองแปลงรวมกัน
ขึ้น
ปีนี้เจอภัยธรรมชาติบ้างหรือยังตอนนี้ที่ผ่านมา
ก็มีนิดหน่อยครับมีนิดหน่อย
แล้วมีผลกระทบอะไรบ้างปะคะ
ฉีกไปประมาณสามสี่ลูกได้ครับ
อ๋อสามสี่ลูก <laughs> ไม่เป็นไรหาย
ถ้าท่านได้ยิน
แต่ก็
ก็ไป
เสียงอยู่ขนาดนี้มันจะมีเสียงการมีจุดประทัดมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ยิง
จุดประทัดไล่ลม
ไล่ลมใช่ไหมครับ
ครับเป็นธรรมชาติแถบนี้ก็จะจุดกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
เมื่อความมั่นใจของพี่ตุ้งขนาดนี้นะครับได้บอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียนและที่สำคัญครับ
ค่ะ
เขาสามารถเพิ่มผลผลิตได้แต่ละปีละปีนั่นคือความมั่นใจที่สำคัญท่านอย่าลืมนะครับ ใช้อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญเมื่อใช้ต่อเนื่องแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันจะลดต้นทุนได้
ก็ไม่ต้องเชื่อเรา
ครับ
ครับ
ไม่ต้องเชื่อเราทั้งสี่เลยนะคะเพราะว่าให้ต้นไม้เป็นคนตอบดีกว่า
ครับ
ลองใช้ค่ะ แล้วก็ให้ต้นไม้เป็นคนบอกเองว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะ
ครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเจ้าของสวนนะ
ขอขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับพี่ตุ้งเป็นอย่าง
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สูงครับนี่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ที่ได้ให้ความรู้และเป็นพลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนทั่วประเทศครับว่าคู่หูมหัศจรรย์นั้นช่วยท่านได้จริงๆที่สำคัญเมื่อช่วยแล้วท่านอย่าลืมบอกต่อนะครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและหญิงเกษตรนะครับมาเยี่ยมสวนที่นี่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนเพื่อจะไปติดตามผลและนำมาบอกว่าใครใช้แล้วเกิดผลอย่างไรกับคู่หูมหัศจรรย์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ดีครับ
เวิร์คแพนใช้
เวิร์คแพน
ใช้แล้
แล้
ใช้แล้
วดี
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 ใช้แล้วรวย
ใช้แล้วรวย
รวย
ช่วยปลดหนี
ช่วยปลดหนี้
้
อืม